สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้ปีใหม่มาฉลองปีใหม่ค่ะพี่น้องมากับหลานกับแม่
สวัสดีค่
กับเอื้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาจกสลากปีใหม่ค่ะบ่มีหลายคนหรอกมีเท่านี้ละค่ะ <laughs> มาจับสลากนำกันค่ะพี่น้องปีใหม่ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อค่ะทุกคนค่ะ บัดนี้เฮามาสิมาแกะสลากก่อนค่ะค่อยกินข้าวกันค่ะ มาบัดนี้ เฮ็ดสี่ก้อนพี่น้อง มา
ว่าไง
เรียกอะไรนะ
โอละน้อยออก
หนู โอละน้อยก่อนโอละน้อยก่อนพี่น้องอ่ะ
โอละน้อยอ่ะพร้อมกันเด้อโอละน้อยสองสาม
ได้โอละน้อยหนึ่ งสอง
เพราะว่าฉันจบก่อนนี่ว่า
<laughs> อันนี้จบก่อนอ่ะโอละน้อยอีก
พร้อมกันปึ๊บ
จำ
เราทำโอละน้อ
เอาไหม
โอละน้อ
โอละ
ยพร้อมกันพร้อมกันปึ๊บ
ย
ออก
ในการที่สอง
<laughs> สอง อ่ะเดี๋ยวกับยายชดต้องเป่าวิชุ่ม
ไป
เป่าวิชุ่มกัน อ่ะเป่าวิชุ่มก่อนนะ
ไปจบไป
เป่ายิงฉุบยางยิงยาง
เดี๋ยวสองคนเนี่ย สีเฮ็ดสี่หรือสีเฮ็ดสี่หรือสีเฮ็ดสี่สี่เอากับน้องยินสองคน
ยางยิงจับมากระเป๋ายิง
กับหลาน ยายเฒ่า
โอเค
หลานจะจก
ทำไม
อ่ะ
เถอะ
คอยจะคว้างเจ๊
มีสี่คนค่ะ เดี๋ยวเขย่ากันพี่น้อง
ทำไมยายทวดลง
ไม่เป็นไรหรอก
นี่ค่ะ
เอาอันนี้ตามดวงยังไม่ดู
ตอนแรกยายทวดทำอย่างนี้
ดูพร้อมกันเอายังไม่ดูนะถือไว้ก่อน
ยังไม่ดู
นี่ใจการ
ตำดวงตำดวงค่ะ
ก็เจ้าก็
โอ้คอยบ่
เจ้าที่สองน่ะ
โอ้
เอาไหนเนาะ
ไม่ต้องเบิ้งดอกเอาไหนก็ได้ ไปเรียนทวดนี่บ่เนี่ย
เอายายทวด ห่อแหนน้องเว้ยเราเบิ่งเราแหน
สองอันนึงน่ะ เอาจับกับบ่ถือสองอันนึงน่ะเอาเจ้าจะเอาหยังสองอันอันนี้ยินน่ะเหลือยิน
เอาน้องเย็น
เอาแกะพร้อมกันเลยทีนี้
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ
รอเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะนะอย่าเพิ่งแกะนะรอแกะพร้อมกัน
อย่าเพิ่งแก่นะ
ซื้อของใครจะค่อยจะได้มอบให้กัน แกะพร้อมกัน
แกะแกะแกะ แกะสิถือของไผค่ะ
ของยายการ
สี่คน อะ
ถือของตัวเอง
เหรอ
คือของน้องยิน
ทั่ว
นี่คือของยาย
ให้ถือขวดเจ้าของมาเนี่ยไอ้นี่สองคนถือคอตัวเอง ของคนถือของตัวเอง
พี่น้อง อันนี้ ยายพัดถือของใคร
อย่าฝ่าเอา
ยายพัดถือของยายกันถือของอีสานหาน้ำกินค่ะถือของเดี๋ยวของอีสานหาน้ำกินได้กล้องใหญ่เนี่ยกล้องพิเศษ
บอกก่อน เอาไว้นี่ก็ล่ะ อ่ะมามอบให้ยายมา มอบให้
มอบของขวัญค่ะ
ฉันก้อนมาเนี่ย ของยายการ
มอบของขวัญปีใหม่ค่ะ
ของยายการ
วันนี้
เดี๋ยว
อ้าวอันนี้ถือของยายพัด ยายอันอีสานหาน้ำกินถือของยายพัดค่ะ
นี่ค่ะเจอหมอบให้
ยายพัดอันไหน
อันนี้ของยายพัด
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงปีใหม
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนค่ะ
่ แล้วทีนี้
วันนี้ยายทวดเนี่ยถือของใครถือของตัวเอง
อันนี้ของยายทวดอะ
ของยายทวดถูกข
ของตัวเองนะจ๊ะ
องยายทวดถูกของตัวเองค่ะ
ของเจ้าของ เออ
ของตัวเอง
เอายียกให้ไม่
ก็ถือของตัวเอง
มอบให้ตัว ผมก็มอบให้เออได้ตัวเองเอายกขึ้นยกขึ้นหน่อยนะ
เออยกขึ้นเลย นี่พี่น้อง
ยกขึ้นมาใส่เลย
สรุปแล้ว
อ่ะยกขึ้นสิยกขึ้นสิ
ผู้ใดถึงรางวัลที่หนึ่งผู้นี้
จะไปของอีสานบ่เปลี่ยนกันบ่
ยายทวดแกด้วยของเจ้าของนี่ยัง
ของยายหัวแก่ก้อนให้หัวแก่ก้อนอันนี้เปลี่ยนให้อีหญิงนะเด้อ
ให้ยายทวดแกก่อน
แกละหามเปลี่ยนคืนเด้อ
แกละห้ามเปลี่ยนขึ้นนะ
แกละหามเปลี่ยนคืนเพราะของเจ้าของเปลี่ยนนะเด้เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน
ขอขยับดูก่อน
ก็จะเอาไม่เอา
ร้านอยากเปลี่ยน
เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ของยายทวดเจออะไร
เออบ่เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วก็บ่ให้เปลี่ยนคืนเด้ โอเค
แกแล้วก็ไม่เปลี่ยนขึ้นนะ
เพราะว่าตัดสินใจแล้วเด้ อ่ะแกเท่าใดอะไร
ยายทวดได้อะไรของตัวเองมีอะไร
อะไรหอยในนั้นว้าว
ของยายทวดมีเงิน100ค่ะ
เออยังพอได้เงินร้อยนึงเอาไป
เอาไปค่ะของตัวเอง
อันนี้เก็บไปได้หนึ่งเลย
เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างกล่องใหญ่ๆเนี่ยหนูเปิดสิ มีอะไรมีอะไร มีอะไร <laughs> ได้เงินเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่กี่ร้อยกี่ร้อย กี่ร้อยบาทคะ
300 บาท
มีอะไรบ้าง
<laughs> ดีใจไหม <laughs> หน้ายิ้มแย้มแล้ว ข้างในมีสับปะรดแล้วก็เงิน300ค่ะ หลังจากจกสลากเรียบร้อยแล้วค่ะมากินข้าวปุ้นกันนะพี่น้อง กินข้าวปุ้นน้ำกันค่ะข้าวปุ้นโซยน้ำปลาร้าคือเก่าอีกค่ะ แซ่บๆน้ำกันค่ะน้ำปลาร้าเขาก็ต้มไว้แล้วค่ะ นี่กับผักบักทั่วเฮาค่ะ
เออก็ถามป๊าป๊าไม่มารับเราก็กลับพรุ่งนี้ก็ได้
แซ่บๆน้ำกันค่ะ ปุ่นพี่น้องกับกะปิผู้ใดมักเผ็ดกะปรุงเอาค่ะ มักเผ็ดซ้ำใดกะปรุงเอาบักพริกสดก็มีค่ะกินกับกะปิข้าวปุ้นเฮามีหลายสีค่ะสีขาวก็มีแต่มื้อนี้บ่เอาสีขาวค่ะเอาทุกสีเลยค่ะ ค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ
เขาบอกว่า
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ